ต็่ของฉันนี่อ่านามาชูอันนี้โอ้มีตะโกนกินแบบสไตล์ตั้งๆนี่นะกว่ากินลูกลูกอยู่ไหนลูกอยู่นี่จ้าเซโบ อร่อยไหมอร่อยไหมจูเลียนอร่อยมากเเราอยู่ที่เดอะเพลสจ๊ะขอตัวไปกินก่อนนะแฮปปีว้วาเลนไทนเดย์

Thank you.